สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ทรายจากจุฬาติวเตอร์นะคะ จะมาแชร์ข้อมูลดีๆ แล้วก็ตอบคำถามน้องๆที่สอบถามกันเข้ามาค่ะ มาติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ ielts listening นะคะ ยากหรือเปล่าก็เป็นคำถามที่หลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามา เพราะว่าเราก็มักจะกังวลใช่ไหมคะว่าเอ๊ะเราจะฟังเข้าใจหรือเปล่า บอกอย่างนี้ค่ะว่าไม่ยากค่ะ ถ้าเราฝึกมากพอ แล้วเราก็จะเริ่มจับ trick จับทางเขาได้ค่ะ ของการสอบ listening ของ ielts นะคะ จะกลายเป็น part ที่เราได้คะแนนง่ายแบบชิวๆไปเลย แล้วก็ระหว่างนี้นะคะ ที่เราฝึกทำข้อสอบกันไป อยากให้น้องๆเนี่ยฝึกฟังเรื่องอื่นๆไปด้วยนะคะ พยายามให้ชีวิตของเราเนี่ยลายล้อมไปด้วยภาษาอังกฤษก็จะช่วยเรื่องการฟังได้เยอะเลยล่ะค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะมาติว ielts กับเราที่จุฬาติวเตอร์นะคะ เรามี สาม แบบให้เลือกด้วยกันค่ะ แบบแรกเลยนะคะ จะเป็นคอร์สกลุ่มย่อยค่ะ ที่สอนสดโดยติวเตอร์ของจุฬาติวเตอร์และอาจารย์เจ้าของภาษา อันนี้เป็นการสอนแบบรับรองผลด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากจะเรียนออนไลน์ ก็จะมีคอร์สออนไลน์ที่สอนโดยครูหลิงด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยน้องๆสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าอยากจะเรียนแค่บาง part หรือว่าเรียนแบบ full course ทุก part เลยเป็นการรับรองผลเหมือนกันค่ะ และแบบที่สามนะคะ เหมาะกับใครที่ตารางเวลาค่อนข้าง busy นิดนึงนะคะ ก็สามารถจะมาลงเรียนคอร์ส private หรือว่าตัวต่อตัวกับเราได้ค่ะ โดยที่น้องๆเนี่ยสามารถจะเลือกวัน แล้วก็เวลาที่เรียนเองได้นะคะ ติวเตอร์ทุกท่านของเราเนี่ยจบการศึกษาขั้นต่ำปริญญาโทเลยค่ะ การสอบนะคะมีเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะคะ เลือกทางที่ดีที่สุดเลือกจุฬาติวเตอร์นะคะ